ฮัลโหลพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้บ่มีอิหยังหลายพี่น้องหลังจากเฮ็ดงานนะพี่น้องเนาะเฮ็ดงานเข้ากะดึกเนาะพี่น้อง เข้ากะดึก อยากออกโอมาอยากกินอิหยังแบบว่าแซ่บๆเนาะพี่น้องบ่มีหยังหลายมื้อนี้เฮาก็มากินก้อย ก้อยกับเสี่ยคิมเด้อพี่น้องมีสองสามคนนี่แหละมากินกับข่อยร่วมกันกับข่อยพร้อมพี่น้องเอ้ยก็ทำการสั่งเด้อพี่น้อง ต้มแซ่บแล้วก็ก้อยเนื้อเด้อพี่น้องเพิ่นกำลังเสริมสวยเพิ่นสิถ่ายรูปนะผู้นี้เนาะสาวสวยผู้นี้เพิ่นสิถ่ายรูปอันนี้เสี่ยคิมนะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเลี้ยงเบียร์เนาะพี่น้องโอ้ยผู้ข่อยก็ดีใจว่าซั่นเพิ่นละว่าขี้กระตือกเพิ่นดีใจว่าซั่นเพิ่นได้กินลาบดิบขี้กระตือกเพิ่นน่ะอยากกินลาบดิบพี่น้องพี่น้องเอ้ยข่อยมีหยังสิเว้าสู่ฟังผู้ใดอยากจ่อยอยากผอมอิหยังบ่ต้องกินยาลดความอ้วนเด้อพี่น้อง กินลาบดิบนี่พี่น้อง จ่อยพี่น้องอีหลี มีคนแย่งกินอาหารนำเจ้ากินลงไปเจ้าบ่ต้องห่วงว่าเจ้าสิแบบว่าอ้วน กินลาบดิบลงไปเลยพี่น้องข่อยขอแนะนำนี่เพิ่นเสี่ยคิมเพิ่นเฮ็ดมาแล้วพี่น้อง นี่อันนี้ก็ข่อยนะพี่น้องข่อยก็ซกมกซกมกดอกพี่น้องเอ้ยโอ้ย กินข้าวแซ่บแซ่บบ่อยากเว้าหลาย เว้าแล้วก็อืนน้ำลายไปพร้อมพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งนี่แซ่บนัวคัก ต้มนี่ก็แซ่บขมอำลำดีขนาดเลยพี่น้อง โอ้ยบ่อยากสิพากเลยเขากินข้าวเบิดสองห่อ สองห่อพี่น้องเว้าผิดไปกินข้าวเบิดสองห่อ เบียร์อีกโอ้ยมาที่นี่ก็มานอนมาที่นี่โอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดแน่นท้อง แซ่บบ่อยากเว้าถึงตำบักหุ่งก็มาอีกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย ลาบก็แซ่บ พากันสวบเอาสวบเอาโอ้ยปานบ่เคยพ้อขี้กระตือกระเต้นย่องย่องโอ้ยดีใจว่าซั่น สาวสวยผู้นี้งามงามดอกมามีแต่คนงามงามมีแต่ข่อยซกมกผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานก็เมื่อยแล้วข่อยก็ขี้คร้านแต่งหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยอยากงามอยู่บ่แม่นว่าข่อยบ่อยากงามนี่พี่น้อง เบิ่งดูใกล้เหลือแต่ลายถ้วยแล้วบัดทีนี้ข่อยคาแต่ถ่ายคลิปหลายเหลือแต่ลายถ้วยพี่น้องเอ้ย ก็ต่อด้วยเบียร์นะพี่น้องเบียร์ขวดหนึ่งดอกพี่น้อง กินสองคนดอกกำลังวินวินพอดีเลยพี่น้องเอ้ย บ่อยากสิเว้า นี่เรียกก้อยมีแต่ข่อยกินดอกพี่น้องส่วนมากสะกดเราบ่ต้อง กับแก้มสู้ตายมึงดูเหลือแต่ลายถ้วย โอ้ยบ่เหลือหยัง ลาบดงลาบดิบบ่เหลือฮอดซากพี่น้องโอ้ยแซ่บคัก แซ่บอีหลีร้านนี้พี่น้องเอ้ย คาวอีหลีเลียด เลียดก็คาวคาวก้อยเนื้อแหมคาว คาวเดียวเบิดคาวเดียวเบิดแหมพี่น้องโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องไปก่อน